สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และก็มาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ
ครับ
แตงโมค่ะและ
บอมครับผม
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะมา review ตัวรถอีโคคาร์พี่บอม
ครับ
ซึ่งจะเป็นงบประมาณตั้งงบไว้ไม่เกิน 400,000 บาท
ครับ
สำหรับคนที่ตั้งงบประมาณนี้ไว้สำหรับออกรถมือสองนะคะ
ครับ
มาดูว่าเราสองคนจะเลือกคันไหนมาเริ่มต้นที่พี่บอมเลย พี่บอมเลือกคันไหนคะ
วันนี้บอมมากับรถขวัญใจครับ เป็นรถยนต์ MG 1.3V Sunroof Two Tone รุ่นท็อปสุดจดทะเบียนปี 2019 มาพร้อมสีเหลืองดำเอาใจคนรักสายเหลืองแล้วกันนะครับ
ค่ะ ถ้าสมมติว่ายังเป็นโมใช่ไหมคะ ก็จะดูเป็นสาวแบบว่ามั่นใจ ดูรกโฉบเฉี่ยว เราก็ต้องเลือกเป็นตัว Mazda 2 1.3 High ตอนนี้บอกได้เลยว่าภายนอกก็ดูสวยหรู ภายในแล้วก็ต้องดูแบบทันสมัย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอย่างไงบ้าง มีอะไรกันบ้างนะ
ครับผม
มาเริ่มกันก่อนที่ตัวไหนดีคะพี่บอม
เดี๋ยวขอเริ่มต้น MG เลยแล้วกัน
ได้ค่ะ
นะครับ วันนี้เป็น MG นะครับ MG 3 1.5V Sunroof ก็ถือว่าจัดอยู่ในกลุ่มรถ Eco Car แต่จริงๆมันก็ไม่จัดอยู่ในกลุ่ม Eco Car หรอก เพราะว่า 1.5 มันแทบจะเป็น City Car คันนี้การออกแบบดีไซน์ของเขายกออปชันบนยุโรปมาอยู่บน MG คันนี้ครับ นอกจากจะได้เรื่องของออปชันแล้วนะครับ ยังได้ในส่วนของช่วงล่างดีด้วยนะ เครื่องเล็กแต่สเปคไม่ธรรมดานะครับผมโคมไฟด้านหน้านะครับ มาพร้อมระบบไฟหน้าแบบไฮโดรเจน สังเกตได้จะเป็นลูกแก้วแต่ระบบไฟของเขานะครับเป็นไฮโดรเจนนะ คันนี้กระจังโครเมียมนะครับ ตัวนี้เป็นตัว minor change นะครับ เป็นสีดำตัดสีเหลืองก็ดูโดดเด่นออกแนวสปอร์ตนะครับ คันนี้ก็เหมาะกับการใช้งานในเมืองทุกเพศทุกวัย ถือว่าโอเคครับ ตอบโจทย์สำหรับ MG3 รุ่นนี้ครับผม
ค่ะและในส่วนของโมนะคะ ตัวนี้จะเป็น Mazda 2 ค่ะ 1.3 High ปี 2019 บอกได้เลยว่ารูปลักษณ์ภายนอกก็จะดูแบบโฉบเฉี่ยว ดูเป็นผู้หญิงสวยประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าผู้ชายก็ใช้ได้ อันนี้ก็ถือว่าสวยตัวนี้มาไฟนะคะ เป็นไฮโดรเจนนะคะ ตัวนี้ก็คือสวยงาม แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงทางด้านกระจกมองข้างอีกด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าภายนอกดูสวยแล้วเนี่ย ภายในยังดูทันสมัย บอกได้เลยว่ากิ๊บเก๋และเท่อีกด้วยค่ะ เราเห็นภายนอกกันไปละทั้งสองคัน
ครับ
เดี๋ยวเราลองมาดูภายในกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง ในส่วนของพี่บอมเนี่ยภายในของตัวMG เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
โอ้โห ภายในไม่ต้องพูดถึงเลยครับ การออกแบบดีไซน์คลาสสิกมาก
ยังไง
ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่โรงงาน สภาพภายในออกแบบคลาสสิก รวมถึงบริเวณคอนโซลก็เป็นคอนโซลสีดำนะครับ ตัดกับตัวรถสีเหลืองก็ออกแนวสปอร์ตดูเท่ แต่มาตรฐานของรถ MG เนี่ย ไฟเลี้ยวไม่เหมือนรถญี่ปุ่นนะครับ ไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ อารมณ์เหมือนขับ
อารมณ์เหมือนรถเยอร
ยุโรป
รถยุโรป
ใช่นะครับ ยังไม่พอหน้าจอได้มา 8 นิ้ว เป็นจอทัชสกรีน มีกล้องหลัง มี navigator ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการลื่นไถลให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็ระบบเครื่องเสียงไม่ต้องพูดถึงครับ สามารถเชื่อมต่อ AUX USB MP3 ครบเลยสำหรับ MG คันนี้ และอีกหนึ่งความพิเศษเวลาเดินทางไกลไปทะเลขึ้นเขาลงเขา บอมได้ในส่วนของสลูปด้วยนะครับ เป็นไง
เปิดซันรูฟอากาศร้อนขนาดนี้ใครเขาเปิดซันรูฟกัน
ครับผม อ้าวเราก็ไปหน้าไหนหน้าหนาว
เอาไปหน้าหนาว
เปิดหน้าฝนก็ได้ครับฝนตกลงมาเปียกพอดี <laughs> ครับผม
<laughs> เหมือนเล่นสงกรานต์เงี้ยเหรอโอเค
ใช่แล้วครับผม แล้วของน้องโมล่ะครับเป็นไงบ้างกับมาด้า
ภายในเนี่ยก็บอกว่าเป็นเบาะกำมะหยี่เหมือนกันเป็นเบาะกำมะหยี่โรงงานแต่ว่าตัว
ครับ ครับ
ตรงขอบด้านหน้าคอนโซลด้านหน้าของเขาหรือเป็นขอบประตูเขาตัดด้วย Kevlar พี่บอม
ว้าว MG ยังมีไหมเนี่ย
ก็คือบอ กได้เลยว่าอันนี้คือจะเพิ่มความแบบว่าดูเท่ขึ้น
ครับ
ดูปราดเปรียวขึ้นอาจจะดู
ครับ
smart ดูเท่ขึ้น
ครับ
นะคะบอกได้เลยว่าภายในของเขาเนี่ยพวงมาลัยเขาเป็นแบบ3ก้าน
โอ้โห
นะคะเป็นแบบว่าเป็น multifunction
ครับ
หน้าจอ touch screen เหมือนกัน
ครับ
มีแผงควบคุมหน้าจอ นี่
แต่เมื่อกี้บอมลืมบอกไปออปชันภายในของบอมนอกจากได้ในส่วนของเบาะคลาสสิกแล้วยังได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะ
อ่า
รถ MG คันนี้ได้ในส่วนของคำสั่งเสียงด้วยภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
โอ้โห
โอ้โหฮัลโหล MG เปิดสลูป FM AM ผ่านคำสั่งเสียงได้เลยกับ MG 3 รุ่นนี้ครับ
ได้ใช่ไหมไหนมาสด้าเปิดซันรูฟ <laughs> มาสด้าเปิดซันรูฟสิมาสด้ามันก็จะเป็นในส่วนของซีดาน
Mazda <laughs> ครับ
ถ้าใครที่ชอบแบบว่าความเรียบง่ายแต่ดูเท่ดูแบบ ดู smart ดูปราดเปรียวมันก็ต้องแบบแนวนี้แบบว่าไม่ได้แบบว่ากินลมชมวิวอะไรมากมายก็จะชอบถ้าอยากกินลมนะคะกดกระจกลงได้มาสด้ามีเหมือนกัน
ครับ ครับผมและถ้าสำหรับใครที่กำลังมองหา MG 3 รุ่นท็อปรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของออปชันเยอะออปชันเยอะช่วงล่างแน่น
ค่ะ
ต้องเป็น MG 3 ครับผม
ค่ะแล้วส่วนตัว Mazda นะคะใครที่ชอบในตัวสมรรถนะของเขานะคะตัวนี้ช่วงล่างของทาง Mazda เนี่ยก็บอกได้เลยว่าก็คือในหลายๆที่ได้ยินจากการ review ก็คือก็ดีเหมือนกัน
ครับ
ก็แน่นก็เกาะถนนนะคะก็ดีในระดับของทางมาตรฐานของทาง
ครับ
Mazda ที่เขาทำไว้นะแล้วก็ส่วนของผู้หญิงเนี่ยก็ขับง่าย
ครับ
ไม่ได้ยากเลยแล้วก็อุปกรณ์ฟังก์ชันอะไรข้างในของเขาเนี่ยก็ถือว่าครบเครื่องด้วยความรู้ของทางผู้หญิงที่มีเล็กน้อยก็บอกได้เลยว่าโอเคมันตอบโจทย์
ครับ ครับ
ตรงนี้คือดีสวยงามภาพลักษณ์ดีเหมาะกับบุคลิกอย่างเรานะ
ครับแล้วเป็นไงครับราคา
ราคาตัวนี้บอกได้เลยว่าดีมากๆตัวนี้ดีมากๆไม่ถึง 400,000 นะคะมาในราคาเพียงแค่
ครับ
399,000 บาท
ว้าวสำหรับ Mazda 399,000 บาทรู้สึกว่า MG ถูกกว่าครับ
<laughs>
ออปชั่นเพียบได้ปีเหมือนกันราคาไม่ถึง 400,000 379,000 บาทเท่านั้น
ต่างกันนิดเดียว
ต่างกันนิดเดียวนะครับ
ต่างกันนิดเดียวแต่ว่าแล้วแต่คนชอบ
ครับ
นะคะบางคนอาจจะชอบของความ smart หน่อยแต่ถ้าบางคนที่จะชอบความสปอร์ตอยากได้ซันรูฟก็ต้องมาทาง MG แต่ถ้าอยากได้ความ
ครับผม
luxury หรือว่าความเท่ความปราดเปรียวก็ต้องมาทางฝั่ง
ครับ
Mazda อันนี้ก็ต้องเลือก
ครับผม ครับ
นะคะแต่ว่าบอกได้เลยว่าราคาดีแน่นอนไม่เกิน 400,000 บาท
ครับ
นะคะยังแถมมีโปรโมชั่นนะคะอีกมากมายเลยนะคะและพร้อมการันตีอีกเยอะแยะจากทาง
ใช่ครับผม ใช
J Motor Trade ของเรา
่ครับผมออกรถกับเจมอเตอร์เทรดออกได้ทุกอาชีพเครดิตดี0
ค่ะ
บาทออกรถและที่สำคัญนะครับผ่อนยาวๆ84งวดพร้อมโปรโมชั่นจากโชว์รูมเจมอเตอร์เทรดนะครับเลือกซื้อรถกับโชว์รูมเจมอเตอร์เทรดวันนี้ขับฟรี90วัน บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนาน2ปียังไม่พอครับคุณลูกค้ายังได้ในส่วนของรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก2ปีเลยทีเดียว เป็นไงฟังโปรโมชั่นแบบนี้แล้วใครที่กำลังมองหารถ Eco Car City Car หรือแบรนด์อื่นๆ โชว์รูม J Motor Trade มีให้เลือกมากกว่า 200 คันครับ
โอ้โห ฟังคลิปจบเสร็จแล้วนี่รีบบึ่งรถมาที่
ครับ
J Motor Trade เลยนะคะอยู่ใกล้ๆหาไม่ยากเนาะอยู่ที่ตลาดรถ
ครับผม ครับ
AP
ครับ
นะคะ J Motor Trade จะเป็นเต็นท์แดงๆสีชัดเด่นสะดุดตาแน่นอนนะคะ
ครับ
หรือว่าใครที่อยากที่จะสอบถามออนไลน์ เราก็มีช่องการติดต่อเช่นเดียวกัน
ครับช่องการติดต่อของเราก็รถดีรถมือ2 J Motor Trade หรือ @jmotor นะครับหรือสามารถโทรมาที่หมายเลข 061 1199789 ยังไม่เร้าใจพอนะครับสามารถเข้ามาชมรถทดลองขับพร้อมมีบริการไฟแนนซ์มากกว่า 10 สถาบันการเงินรอคุณอยู่ที่โชว์รูม J Motor Trade ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าปรึกษาฟรีการันตีมีรถขับ <laughs> ค่ะ
การันตีมีรถขับ นะครับผม
และก็ติดตามได้กับพวกเราสองคนในคลิปต่อไปว่าเราจะเอารถคันไหนนะคะ มาอวดกันอีกเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง J Motor Trade ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ใช่ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจมอเตอร์เทรดเปิดให้บริการมากกว่า 10 ปี ตั้งอยู่ในตลาดรถยนต์ AP บนถนนศรีนครินทร์ ห่างจากปากซอยศรีนครินทร์ 30 ประมาณ 20 เมตร ช่องทางการติดต่อ โทร 0611199789 หรือ LINE @jmotor คุณภาพเกรด A เลือก J Motor Trade ปรึกษาฟรี การันตีมีรถขับ